สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีเขียว สีม่วงและสีดำ เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 6 เลข 0 เลข 8 และเลข 2 นะคะ เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 160 168 162 608 602 082 081 821 826 และ 210 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 16 10 18 12 60 68 62 08 02 และ 82 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นเลยนะคะ ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ คนวันอาทิตย์จะมีโชคจากความฝันค่ะ นอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชค ถ้าไม่มีรถส่วนตัว รถรับจ้าง รถประจำทางที่คุณนั่งวันนี้นะคะ สังเกตเลขทะเบียนเอาไว้นะคะ อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 7 1825 ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้นะคะ หากคนวันจันทร์มีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการนะคะ คนพเนจรคนพิการนะคะ แล้วก็เลขสลิป 4 ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15498 ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆนะคะ วันนี้ถ้ามีการโอนไป บุญวัดบุญโรงพยาบาล บุญมูลนิธิต่างๆนะคะ เลขสลิป 4 ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณ และนอกจากนี้นะคะ ถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆ 2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารในวันนี้นะคะ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กด้วยนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 19562 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะ สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ นอกจากนี้นะคะ เลขที่บิลต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณนะคะนอกจากนี้นะคะ ร่วมเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิสัตว์นะคะ สัตว์พิการนะคะ น้องหมาน้องแมว ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือเสริมโชคของคุณด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 18962 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ แล้วนอกจากนี้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าชมข่าวอยู่ที่บ้านอยู่บ้านดูข่าวนะคะในทีวีนะคะเขาเสนอข่าวเกี่ยวกับทะเบียนเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะเห็นเลขทะเบียนรถนะคะ ลองเสี่ยงดูรถคันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืนนะคะ 16384ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หากแม่คุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะ หรือคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสนะคะ ร่วมทำบุญกับคนท้องนะคะ เกี่ยวกับ อะไรอะถ้าเขามีให้ร่วมทำบุญไปนะคะ หรือทำบุญกับคนท้อง หรือช่วยเหลือคนท้องน่ะนะคะ อันนี้แหละคือจะเป็นการเสริมดวงด้านโชคลาภไปกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงนะคะ 21367ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักค่ะ อายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน คนที่คุณรักมากที่สุดน่ะจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ในวันนี้นะคะทำบ้านให้สะอาด เปิดบ้านรับโชคนะคะ ใครบูชาระฆังลมไปอย่าลืมสั่นระฆังลมนะคะ ที่บูชากับแม่มดไปนะคะ แล้วท่องคาถานะเงินมีมานะชาลีตินะเงินไหลมานะชาลีตินะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะ 61742ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สื่อนำโชคนะคะ วันนี้คนวันเสาร์โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าได้เลขมานะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เลขจากพระราหูด้วยนะคะ เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันเสาร์ ได้เลขจากผู้หญิงผมยาวมาลองเสี่ยงดูนะคะ นั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 12587 นะคะ เอาละอย่าลืมนะคะ มี 9 ก็ต้องมี 6 มี 6 ก็ต้องมี 9 ด้วยนะคะ เวลาดูให้ดูสื่อนำโชคประจำวัน สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันเกิดนะคะ ตรงนี้นะคะขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันในวันนี้ ขอให้มีความสุขไปตลอดทั้งวันเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ